อันนาจีอร่อยนะ เออของดี กินแล้วจะร้องเพลงโดราเอมอนได้
ไหนนะ สรรพคุณร้านกูเยอะจังอะ น้ำหกหมดแล้วพ็อปตอนนี้พ็อปเกาหัวกันลึก ตัวนั้นก็นั่งยิ้มเฉยๆก็
รสชาติเป็นไงวะเพื่อน
ไม่อร่อยเลยเพื่อนโอ้ยพูดอย่างนี้เฮียเสียใจ
โอ้ย
อืม
เฮ้ยพี่กูก็ว่าอร่อยนะ
เอออ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยว
ไม่อร่อยเลยอ่ะ
กูว่าอร่อยนะ
ใช่หรอ
เอ้ย
เอออร่อย
ไม่อร่อย
อร่อย
บอกไงเนี่ย
อืมของ
เองแม่งมาดูถูกเฮียว่ะพวกเองสองคนแข่งกันเลยดีกว่า
ได้แข่งเลยดีกว่า
เอออย่างนี้มาแข่งกันเลยดีกว่าว่าใครจะทำน้ำได้อร่อยกว่ากันครับ เอาละครับท่านผู้ชม เนื่องในช่วงที่แล้วนะครับเกิดการทะเลาะกันเกิดขึ้นระหว่างกลุ่มคนสองกลุ่มนะครับผมเลยจัดรายการนี้ขึ้นมานะครับผมรายการนี้มีชื่อว่าบาร์เทนด๋อยนะครับรายการที่จะนำกลุ่มคนสองกลุ่มที่ทำค็อกเทลไม่เป็นเนี่ยมาทำค็อกเทลให้พวกเราดูครับผมนี่คือแก้วของพวกเรานะครับผมและนี่คือกติกาของพวกเราครับ
และนี่คือกติกาของเรา ให้ทั้งสองทีมโยนเหรียญและเลือกระหว่างหัว หรือว่าก้อย ว่าใครจะได้เริ่มก่อน จากนั้นแต่ละทีมจะสุ่มเลือกของเพื่อมาทำม็อกเทล สี่ อย่าง ในเวลา สาม นาทีสำหรับม็อกเทลสูตรอร่อย และใครจะเป็นผู้ชนะในการแข่งขันครั้งนี้ ไปดูกัน
ไป เพิ่งเปิดรายการเอง เอาละครับนี่คือโฉมหน้าของผู้เข้าแข่งขันของเรานะครับและนี่ก็คือรายการบาร์เทนด๋อยที่พวกคุณเพิ่งเห็นกติกาไว้นะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะก็อาจารย์มาด้วยเหรอ
นี่อาจารย์อาจารย์ที่
สวัสดีครับ
ไหนบอกแม่ผิด
แบดดี เดี๋ยวผมจะสุ่มเลือกทีมที่จะได้เริ่มก่อนนะครับผม เอาอ่าแล้วไม่เลือกแล้ว
ไอ้พี่เอาอะไร
เอาก้อยเอาก้อยเอาก้อย
เอาก้อย
เอาก้อยเอาก้อย
เอาเลือกถึงเหมือนกันนะมีอะไรล่ะ
หัวหัวหัว
อืมโอเคนะผมสุ่มก่อนนะ โอ้
อืม
มันจบง่ายจังอ่ะ
เอาก่อน
สูงกว่านี้
สูงนี้
อันนี้คนแรกเลย
นี่ยังไม่ได้ไม่พอใจก่อน
ยังยังยัง โอ้โห อาจารย์เก็บ
บอก
เฮียแทนที่จะให้เขา
หัว
โอ้โห ให้กริดมาเก็บให้หน่อย
ได้อะไรให้กรีด
โอ้โห ได้อะไรครับ
ไม่เปิดนะไม่เปิดนะ
มึงมึง
โอ้โห
ไม่นี่ไง
เปลี่ยนด้านอ่ะ
เปลี่ยนด้านอ่ะ
เมื่อกี้อยู่ทางนี้
แล้วโยนทำ
ยังไม่เห็นเลย
ไอ้ยี่พลิกมือเอาก็ได้มั้ง
เอาเปิดนะเปิดนะเมื่อกี้พี่เลือกอะไรนะ
ก้อย
ก้อย
เลือกหัวนะ
ไม่ใช่
ก้อยนะ
ไม่เห็น
ข้าวสองที่
หัวครับผมแล้วทีมที่ได้เริ่มก่อนคือทีมฝั่งนี้นะครับ
โอเค
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ทีมเราทีมกูเริ่มก่อน
เอ้า
ทีมเขา
ไหนก้อย
เออดีนะก็เลยเก็บ
โทษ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 รอรอเขาเตรียมของนิดนึงนะครับ ไปไป
อะไรนะ ได้แล้วศาสตราจารย์ว่ากนเกา
มีหนวดด้วย
มาครับวันนี้เราจะมาจับฉลากกันนะครับ
เดี๋ยว เอาละครับก็เดี๋ยวจะอ่าเป็นทีมแรกก่อนนะครับอะไรอีกแหละ โอ้ย
เหี้ย
อุกกาบาต
เดี๋ยวจะให้ ใครใครเสกเวทมนต์มา เดี๋ยวจะให้ทีมแรกจับจับของสี่อย่างก่อนนะครับผม
ได้ได้ครับมา
เอา
ขอ
เฮ้ย
กะทิ
จับไอ้เหี้ย
กะทิเลยเหรอ
อ๋อ
อ่า ใบดำใบแดงอ่ะ
สูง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 
เอาเอาใหม่เอาใหม่
สูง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 
โอ้ย
กูกูเตี้ยกูเตี้ยกูเตี้ย
แกก็
โอเคครับ อ่า
อันแรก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 
สวัสดีครับ
นี่นะครับผม
โอ้โห
อันนี้แหละน่าจะอันดีว่ะ โอ้
พริกโป
พริกป่น
นี่
อร่อยกันแล้วมึงเอ้ยมา
เจ็ดแม่
อันที่สามนะอันที่สามนะ
เฮ้ยพอละเต้เดี๋ยวได้ต้มยำไม่เหี้ยไม่เหี้ย
กะทิกะทิ
ขอ
เฮ้ย
กะทิเฮ้ยพอละเต้เดี๋ยวได้ต้มยำไม่เหี้ย
กะทิ
ไอ้
เอาอีกอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างสุดท้าย
ไอ้เพื่อนไม่จับ
มะนาวขึ้นมาเลย
ถ้าได้มะนาวนะมึง
โอ้ยเครื่องต้มยำ
ต้มยำดีๆนั่นแหละ
ยังไม่มีเซรั่มยังไม่มีพวกน้ำเลย
เออว่ะ
สวยสิสวยดิอ้น
ใส่หลับหน่อยเถอะ
ใส่หลับให้กูหน่อย
น้ำ
น้ำส้มสายชู
เรามีเวลาให้พวกเขาสามนาทีนะครับเดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลานะครับสามสองหนึ่งเริ่ม
โอ้โห เอา กูเปิดนี้ก่อนเลย
กูเปิดนี่ก่อนเลย
เฮ้ย
โอ้ยแกะดิแกะดิ
แกดี
แกยังไง แกไม่ได้
ผมจะไม่ช่วยเขานะครับเพราะว่าให้พวกเขาทำ
แกดี
มึงก็ดึงออกมาสิ
กูดึงอยู่มันดึงไม่ได้
มึงก็ใช้มีดก็ได้
นี่จะแบบวะ
มึงทำอะไรมึงเกรงใจคนกินด้วยนะ อยู่หลังกล้องกันอีกลืมเลย
เฮ้ยลงถังขยะไปแล้ว
เอาใส่ใส่ไหน
ใส่
อยากใส่แก้วไหนใส่เลย
นี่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 
ไม่ต้องใส่นี้แล้วกัน
คุณทำค็อกเทลเลยเต็มที่ดิ
เออพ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 อ
เฮ้ย บีบเป็นน้ำเปล่า
โซดาโซดาเอ้ย
โซดา
น้ำแข็ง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 เต้น้ำแข็ง
หนึ่งนาทีแรกจะหมดไปแล้วครับหนึ่งนาทีแรกจะหมดไปแล้วนะ คุณต้องใส่ทุกอย่างตามตามที่มีนะ
ไอ้เหี้ยก็เหมือนน้ำเปล่า
เปิดไงวะ
เปิด เอ้ย
น้ำแข็งพอปะ พอแหละ
เออ
ซอสพริกใส่ยัง
เต้เต้เปิดดิ
ทาเลนงงกันให้ลืมเลย
พอพอพอ
พริกป่นนะ
ยังใส่ไม่ครบนะครับ
พริกป่น
คุณอย่าลืมกะทินะกะทิคุณยังไม่แกะไม่แกะเลยนะ
เอ๊
เฮ้ย กะทิยังไม่อย่างสุดท้ายยัง
พอแล้ว
กะทิเกย
ไม่ใส่เลย
มันก็นมข้นหวาน โอ้มันนมเลยอะนมสดอะ
เอ้ยมึงจะใส่เยอะทำไมเราอู
นม้สดบาวชูก้าปะ
ของหวาน
เหลือหนึ่งนาทีครึ่งแล้วนะคุณต้องรีบจับแล้วนะ
อ้นต้องโยน
เต้เต้เอาใส่เลย
ระวังมันหกนะครับ
เราเราเช็คเบาๆดีกว่า
นี่เอาให้มันเข้าเข้ากันหน่อยไหม
มีท่าหน่อยอ่ะลีลาลีลาหน่อย
เปื่อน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 ไอ้เปื่อน
มึงโยนขึ้น
โอ้โห นมสดบาวชูก้า
เออให้กล้องเห็นหน่อยให้กล้องเห็นหน่อย
โอ้
อุ้ยแต่หน้าตาดูดีนะ
อืมเนี่ยมึงกินนะ
ถ้าเรา
เฮ้ยเดี๋ยวเราแต่งหน่อยแล้วกัน
ตกแต่งตกแต่ง
เหลือเหลืออยู่นาทีนึงนะครับผม
โอ้โห
หยุดเวลาเลยครับเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับผม
เสร็จแล้ว
โอ้
ตั้งชื่อให้ค็อกเทลอันนี้หน่อยครับผมความเป็นลองเล่าความเป็นมาของค็อกเทลแก้วนี้ให้หน่อย
แม่งมีแต่
เราอันนี้เราแบบเครื่องเทศจากอินเดียทั้งนั้นเลยดูดิ
อืม
กะทิ
ไอ้เหี้ยกะทิชาวเกาะ
พริกของเผ็ดร้อนทั้งนั้นเลย
อินเดีย อินเดียอะไรเนี่ยภาษาไทยเตอะเลย
ชื่ออะไรวะ
ชื่อ
มาชาลาบิสมิลลาห์
อืมนั่นแหละ
มามาชลาบิสมิลลานะครับ
มาใช่ละ
ร้อง
โอเคตอบแล้วจะ
ให้แต่ตอนไหนดี
พวกผมลอยมาครับ พวกผมเอาเข้ากับบรรยากาศฮาวายครั้บอืม
โอ มันเหมือนมาท่องเที่ยวกันนะ
ถูกต้องครับ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ย คือไป ทำเป็นพี่ตอนเด็กไปเลยอะ
ครับ อืม
ที่พี่โดนจับเข้าโรงพยาบาลบ้า
เออกูได้ปราบแล้ว
มาเดี๋ยวผมขอสุ่มกันเลยก่อนเลยดีกว่า อันนี้ไม่มีทำโพยนะครับบอกไว้ก่อน
หวังว่าจะมีเรื่องแย่ๆเกิดขึ้นกับเรา ลิ้นจี่ครับ
เอาแล้วได้เลยจี
แต่ละที
อุ้ยน้ำเชื่อ
โอ้โห หวานเจี๊ยบอย่าหาว่าพวกผมโกงเดี๋ยวผมเรียกเพื่อนรักผมมา แฮกวีด แฮกวีดมาแล้ว แฮกวีดมาจับฉลากกันหน่อยเดี๋ยวเขาหาว่าเราโกง เติร์กแฮกวีดอยู่เนาะ
ซอสพริก
อ้าว แบนแบน
กูบอกเอาอันแบนๆอันนี้เด้งเข้ามือเลย
ยิงอะไรกันอยู่ตรง
เฮ้ย
เด้งเข้ามือ
เฮ้ยเด้งเข้ามือเลยเหรอ
เอ้าคุณเปิดดีกว่า ผมได้อะไร
อุ้ย ใบดำ เนี่ยนะ
มันเล่นฉีกอ่ะ
เอ
กูฉีกไปเลยเนี่ย
มันเล่นฉีกอ่ะ
อ
บูฮาวายนะครับผมสำหรับทีมสุดท้ายก็ได้ของค่อนข้างดีนะครับ
เฮียปิดแม่งหักหลังกูเฮีย
กูก็ว่าเป็นงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งอะไรกันอยู่ตรงข้างหลังไอ้
โอ
เอามานี่เก็บ
้ย แฮกวิด
ผมผมจะให้เวลาคุณทั้งหมดสามนาทีนะครับในการเริ่มทำนะครับ
นี่ดูดู
อะไร
รายการ
ร้ายแก
มีแผนเป็นด้วย เดี๋ยวผมจะเริ่มจับเวลาแล้วนะครับ สามสองหนึ่งเริ่ม
โอเค เราเริ่มจากอะไรก่อนเราได้อะไรมาบ้าง
อันเนี้ยอันเนี้ยไว้สุดท้ายเลย
โอเคเรามีลิ้นจี่นะครับแล้วก็ได้อะไรมาบ้างนะ
บูฮาวายปะ
บูฮาวายลิ้นจี่บูฮาวายซอสพริกแล้วก็น้ำเชื่อม
ลิ้นจี่บลูฮาวาย แต่ เอาน้ำเชื่อมโอเค
อ่า
เดี๋ยวเราจะใส่
น้ำเชื่อมคือต้องเปิดใหม่ปะหรือนี่คือน้ำเชื่อม
เปิดใหม่ก็
เอาอันนี้ก็ได้นะอันนี้เปิดแล้วเออฝั่งฝั่งที่ซื้อของมาจะได้ไม่เครียดตอนนี้เหมือนถือไม้มาแล้ว
น้ำเชื่อมน้ำเชื่อม
น้ำเชื่อมโอเค
น้ำเชื่อม ลี
น้ำเชื่อม
เฮ้ยจะไปพูดชื่อแบรนด์ได้ละ
เถอะเถอะเถอะ
อุ้ยเปิดง่ายจังเหมือนเคยเปิดมาแล้วเลย
อืม
เหนียวมือด้วย
นิดนิดหน่อยหน่อย
โคตรมึง
โอเคเราใส่ลิ้นจี่ไปนะครับ
ลิ้นจี่
นี่ครับลิ้นจี่
จี่ที่อะไร
จี่ที่
จีที่หอ
<laughs>
เอ้ยเดี๋ยวโห โหพวกมึงมักง่ายชิบหาย
ฝ่าอยู่ไหนวะ
เวลาใกล้จะหมดแล้ว
เหลืออยู่สามสิบหกวิแล้วครับรีบๆนะถ้าคุณไม่รีบจัดการตอนนี้
ไม่นะ เวลาใกล้จะหมดแล้วนะที
ทำไงทำไง
ไม่นะ หรือว่า ฉันต้องใช้มัน
อะไรเลย
Time stop ตันตันตี เร็วกว่านี้
เร็วๆไอ้เหลือสิบแปดนาทีสิบแปดวิแล้ว
รวมจักระไว้ที่มือ โอ้โห
พี่ยี่สิบกว่านะ ทำงานแล้วนะพี่ โอ้ยได้ดูดีสุดเลยอ่ะ อุ้ยโอ้ย
อุ้ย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 
เหลืออยู่สามวิครับคุณต้องรีบแล้วนะผมจะให้คุณ stop แล้วนะ
อ้าวเสร็จ
หมดเวลาแล้ว
ลืมไหม
ไม่ลืม
ไม่ลืมเราไม่ลืม
ผมให้เป็นเวลาเพิ่มในรายการเอาไปใส่เลย
ได้ได้ได้
หมดเวลาจริงๆมันหมดเวลาแล้วนะแต่ผมให้คุณเพิ่มเพราะว่าเหมือนคุณจะลืม
เพราะว่ากูใช้
มัวแต่เล่นมุกอยู่นี่ไง
กูใช้ time stop ไง
อ๋อเอ้ย
พอใจยังพอใจ
โอ้ย เป็นชื่อ
กูควรได้ด้วย โชว์หน่อย
ตั้งชื่อตั้งชื่อหน่อยตั้งชื่อหน่อย
ขม
อ่าโอเคชื่อชื่อผมนะครับผม
อืมชื่อขม
เอาละครับนี่คือช่วงสุดท้ายที่เราอยากให้มาถึงมากที่สุดนะ
อืมอย่าออมอย่าออมอย่าออม
งอมยังอะ
อย่าออมอย่าออม
<laughs> นี่คือช่วงสุดท้ายของรายการนะครับเป็นช่วงที่เราจะต้องมา ไม่ใช่คำว่าเราผมจะต้องมาชิมน้ำที่ทั้งสองทีมทำนะครับและให้คะแนนว่าทีมไหนชนะและทีมไหนแพ้
ถูกต้อง
ถูก
เออ และนี่คืออุปกรณ์ที่เราเตรียมไว้เพื่อเอาไปกินน้ำอร่อยแล้ว
Yes sir
อืม ก็รู้ว่าน้ำห้องน้ำนี้
แล้ว นี่ <laughs> นี่อุปกรณ์ที่เราเตรียมเตรียมไว้นะครับเพื่อให้พื้นที่ไม่เลอะมากที่สุดเพราะว่าคนเก็บค่อนข้างยากนะครับ
ครับ
เดี๋ยวแห้งจิกโก้
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชิมกันก่อนเลยดีกว่า
เอาไหนก็ดีฮะ
เริ่มจากด้านไหนก่อนดี
เอาสีสวยสุดก่อนไหม
อืม
เอาถ้าสีสวยก็นี่แหละ
ห้องเอิร์ธวีสอง
เหรอฮะ อย่าดมอย่าดมอย่าดม
ล้อมยิงกึบเลยเพื่อน
ฟาก อย่าดมอย่าดมอย่าดม
เรามาเริ่มกันที่บิสมิอะไรนะชื่ออะไรนะขออีกเรื่องชื่ออีกรอบนึงนะครับ
มาซาล่าบิสมิล่า
มาชลาบิสมิลานะครับผมเราเริ่มกันด้วยน้ำที่ดูถ้าดูภายนอกสีค่อนข้างสวยนะเหมือนนมแบบนมมัด
นมโยเกิร์ต
เหมือนนมโยเกิร์ตที่มีแบบพวก
เออสตรอเบอรี่คอนเฟกอ่ะเออ
โอริโอ สตรอเบอรี่อะไร
แต่พอชิมปุ๊บ
ชิบหายแล้วเต้
รสชาติเนี่ย เมื่อกี้ผมกินไปเนี่ยต้องบอกว่า ดีตาม ดีตามหน้าตาเลย
อ่า
อื ม
มีทั้งเปรี้ยว ทั้งเผ็ดและซอสพริกยังติดอยู่ในปากด้วย
ครบรสครบเครื่องอินเดียบอก
แต่กะทินี่แม่ง
ไม่ไหวจริง
โยเกิร์ต
อันนี้ผมให้ถ้ารอบที่แล้ว
อืมรอบนี้สิ
อ๋อรอบนี้ถ้ารอบนี้ถ้าเต็มสิบผมให้เอาผมให้อยู่ในขั้นที่
กินได้
แย่แต่ก็ไม่ได้แย่มากผมให้ไปที่สามคะแนนแล้วกันครับ
เอาเอาแก้วนี้บ้างดูดิ
เอาได้ศูนย์ทำไงอะ
ขม ชื่อง่ายๆเลย
สีก็ถ้าในทางเทคนิคแล้วสีค่อนข้างที่จะออกมาแย่เหมือนปรับ white balance ผิดนะครับ
แอปเปิลแอปเปิล
แอปเปิลโซดา
แอปเปิลบูด
อิสมาลา โอ้ยอันนี้ยืดแย่ไปก่อน
รสชาติของขมนะครับค่อนข้างที่จะออกไปทางไม่ใช่ขมอะ ไอ้บูบัวฮาวายที่แม่งใส่ไปน้ำเชื่อมที่แม่งใส่ไปเหมือนจะดีนะ
อืม
พอมาผสมกับพริกเท่านั้นแหละ
อาจจะใส่เยอะไป
มันโคตรสุดยอดอ่ะผมให้หนึ่งพอแพ้นะ
ปากกลิ่นปากมึงก็โคตรสุดยอด พูดมากูยังไม่ได้กลิ่นมันอะ แล้วก็จบรายการเพียง
ย
จบ
เท่านี้
ัง
ไปพบกันช่วงหน้าดีกว่า
อันนี้ผมให้สามคะแนนนะอันนี้ผมให้แค่สองเพราะฉะนั้นทีมฝ่ายบิสไอ้มันชื่ออะไรนะขออีกรอบนึง
มาซาลาบิสมิลา
มามาซาลาบิสมิลา
ซาลาบิสมิลา
ชื่อแม่งเฟี้ยวอ่ะ
เป็นเป็นฝ่ายชนะนะครับผมเพราะฉะนั้น
กูยังชนะอยู่นะ
เออนั่นดิ
ทีมที่แพ้นะครับผม
ก็ต้องกิน
น้ำพริกน้ำตาชู
ก็ต้องมาลองชิมกันดูนะครับผมจะให้คุณเปิดด้วยสิ่งที่คุณทำขึ้นมาก่อน
เฮ้ยงั้นเรากลับได้แล้วเพื่อนไปอย่า
เจอกันครับผมสวัสดี
อยู่กับกู
เพิ่ง
ครับโอ้
ก่อน
ลาเซมาเซ
ผมให้คุณรีบชิมผมแนะนำอย่างหนึ่งอย่าดมกินกลืนอ้วก
บีบจมูกไว้บีบจมูกไว้
ลาเซมาเซ
เริ่มก่อนเอาเอาอันนี้คือทีมที่แพ้นะครับผม
เอากันเลย
เอาเถอะช่างแม่ง
เอากินเลย
พี่เจ้าผมยัง
โอ้โห
อิสมิลา พอพอแล้วป่ะ
คัดได้ได้ภาพแล้วอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
คัดเลย
อืม
เมียดพี่ยังไม่ได้เลย
อืม
พี่พี่ไป
คัดมัน
ขี้ข้องขี้ข้อง
เราลองขมก่อนนะครับ
ไม่ทีมผู้แพ้ต้องกินสองแก้วเนี่ย
มึงจำได้ไหมมึงเป็นคนใส่
ค่าตัวก็ไม่ได้
เสีย
น้ำตา
โอ้
น้ำตาแตก
ย
เสียก็เสีย
โอ้ยอย่าดม
เอออย่าดมกูบอกว่าอย่าดมโอ้โห
รสชาติมันลึกซึ้งเหรอพี่ น้ำตาไหล
ใจเลยวะ
อ่าอ่าอ่านี่นี่ล้างปากล้างปาก
ล้างปากล้างปาก
อิสมิลา
โอ้โห
อุ้ยกินก่อนยังไม่ทันได้กินเลย
ยังไม่ได้กินเลย
แค่ดมได้ไหม
ไม่ได
ไม่ได้
้
กูว่าแม่งมาแน่นอนอ่ะ
อืมมาเซมาสิ
เยอะเซมาสิ
อืม พระเจ้า ก็
ไปให้ฝั่งนู้นกินบ้างดิ
ฝั่งนู้นเขาชนะไงตามรายการแล้ว
อืม
ไม่ได้กิน แล้วก็ในในส่วนนี้แล้วก็ได้ลองชิมกันไปแล้วฝ่ายผู้แพ้ก็โดนนำโทษไปที่เรียบร้อยนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้น
โชว์โชว์โชว์
นี่คือ นี่คือโปรดิวเซอร์ของเรานะครับผมเราจะมา คนที่คิดรายการนี้ขึ้นมานะครับ
ใหญ่เลยอินเตอร์ของ
ครัว
เอาเลยโปรดิวเซอร์
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่จะกินเลย
โปรดิวเซอร์เอาเลย
เฮ้ยอย่าหันหลังให้กล้องดิ
อู้
เฮ้ยอย่าหันหลังให้กล้องเฮ้ย
อย่าหันหลังให้กล้อง กินเอากินรีบๆกินเลยอุ้ยโบทำอะไรเนี่ย
อุ้ย
อร่อย
ขึ้นลงไปได้
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ